โหตอสรอบนี้เจอ
186นะครับ
อดีต
ครับ
แหลงหนึ่งสองสมัย
ผมไม่รู้ว่ามันไปทำอะไรไว้อะครับน้องผมพอจะเล่าได้ไหมครับน้า
เห็นเขาบอกว่าเห็นที่บอกว่าอะไรนะมีทั้งห่อศพเขา
มีเยอะ
เอาถุงขยะไปห่อเขาแล้วก็ไปขโมยรถเขาล่าสุดเลยนะไปขโมยรถเขาแล้วก็ไปปล้นคนอื่น
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวเองไปเคลียร์หนี้เก่าให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวเองค่อยมาคุยเรื่องระยะเวลาผ่อนผันใหม่
ครับ นี่เก่าไม่พอเดี๋ยวนี่ใหม่กำลังจะงอกเนี่ยครับเป็นวัยรุ่นพันล้านเนี่ยครับ
มีเท่าไหร่อ่ะพี่
เยอะอยู่อะน้องเลย
50 ล้านละ 50 ล้านแล้วน้องเอ้ย
Underground เป็นแบบนี้ไหมครับ Underground ไม่เป็นครับ Underground ที่จะทำก็คือเดี๋ยวแป๊บนึงนะ Underground ก็คือโจรจริงๆเลยครับถ้าว่าลงทะเบียนกับ Underground มันก็จะมีการ์ดขึ้นมา มันก็จะมีการ์ดขึ้นมาให้ใบหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าคุณมีการ์ดใบนี้คุณจะปล้นเพนปล้นวอตคอย
ว่า
ปล้น สมาชิกในสภา
ฮัลโหลครับเสียโอ้โหอยู่กันครบเลยนะครับเนี่ยสวัสดีครับน้ามัน
สบายสบายเลยครับสบายเลยครับ สวัสดีต๊อด เอา ไปทิ้งข้างในก่อนเอาไปทิ้งข้างในก่อน
ดีครับน้า
ว่าไงต๊อด
ไม่รู้ครับเขาบอกให้มาสภา
อ๋อที่เราบอกว่ายินดีมากเลยนะยินดีมากเลยกับเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นนะต๊อดนะ
ขอบคุณครับ
สั่งยังถามก่อน
สั่งแล้วโอ้โหอะไรก็ทำแต่ผมสร้าง
บอกให้มาสภา
มาแล้วครับ ผมงอมอยู่เนี่ยครับหาเงินอยู่เนี่ย
งอมหนักเลย
น้าพอจะมีแบบข้าวเลี้ยงผมสักจานไหมครับ
เอา
1869เขาบอกสั่งมัน
normal หน่อยครับ
โทษทีครับโทษทีครับ
นะครับน้องผมมันมีเหรียญสโนคอยขายอะนะรับไหมครับ
มีกี่เหรียญครับ
1869
ไอหวังมีกี่เหรียญน้อง
26ครับ
26
อ๋อไม่ได้รับเหรอครับ
เอาโอเคครับ
ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ช่วยซื้อหน่อยไม่ได้เหรอครับลุงได้ไหมครับ
มีตังค์อยู่เท่าไหร่วะเหรียญละเท่าไหร่อะ
หวังเอาขายไหนครับ
เหลืออะไรอ่ะพี่ตะกอนพี่ผมไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
มัน แล้วแต่
เหรียญละหมื่นละหมื่นละ16,000ก็พอแล้วมั้ง
ไก่เหี้ยละ
เอาราคาปกติ
เท่าไหร่อ่ะ
น้องมันไม่
ดีกว่าช่วงนี้เองก็ลำบาก
ราคาปกติอะไรครับน้องมันไม่มีตังค์เลยครับนะ
20,000 20,000
ตอนนี้มัน20,000ครับ
เดี๋ยวก็ไปเอาก่อนนะครับ
ไม่ผม เอ้าฮะมึงยังไม่เอามาอีกเหรอ
นี่ครับกดเอาเบิกตรงนี้ได้เลยตู้ข้างใน520,000นะ
ไปเอาที่ ข้างหลัง
ไม่จะขายมาเก่งกินกำไรแก๊งกันเองไง
คนไหนขายครับ เดี๋ยวเอาบัตรให้
นี่ครับคนที่มี
ผมครับ
เนี่ยครับ
1852ครับ
น้าขอบคุณมากเลยครับ
เอาตรงไหนอ่ะ
เลขอะไรครับ
น้องมันไม่มี
ตามมาเลยครับ
เอาเงินไปที่ใครต๊อดเหรอ
นี่ที่หวังครับที่หวัง
รับไปนะครับ
ที่ผมอ้าว
เอ้ยให้น้องมันไปน้องไม่มีตังค์
หวังเลขอะไร เดี๋ยวเรามาเอาแล้วกัน
หวังนี่ที่เพิ่ง ยุบแก๊งไปหรือเปล่าต๊อดติใช่ไหม
1869ครับอะไรนะครับพี่
ไอ้หวังนี่ที่เพิ่งยุบแก๊งไปปะ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับมาด้วย
คนละหวังเหรอ
ครับ
อ๋อ
ว่า
โอ้ตอสรอบนี้เจอ
1869
อดีต
ครับ
แหลงหนึ่งสองสมัย
ผมไม่รู้ว่ามันไปทำอะไรไว้อะครับน้องผมพอจะเล่าได้ไหมครับน้า
เห็นเขาบอกว่าเห็นที่บอกว่าอะไรนะมีทั้งห่อศพเขา
มีเยอะ
เอาถุงขยะไปห่อเขาแล้วก็ไปขโมยรถเขาล่าสุดเลยนะไปขโมยรถเขาแล้วก็ไปปล้นคนอื่น
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
มีเรื่องนี้ด้วยตอน
เรียกอะไรครับ พ่อหนุ่ม
เรื่องที่เหมือนไปปล้นกันแล้ว
1852ครับ
1869ครับ
ก็ มีพูดจาปากเสียงที่ไม่ดีอ่ะ
เรียกอะไรนะ
1852ครับ
อ๋อครับ
ใช่
เรียบร้อย
เรียกอะไรครับ
มีหลายๆเรื่องแหละ
1174 ครับ
ชิบหายแล้ว แล้วพอจะแบบช่วยไกล่เกลี่ยช่วยไกล่เกลี่ยนี่คิดเท่าไหร่ครับแบบไม่มีเรื่องนะ
โอเคขอบคุณมากครับ ไม่คือมัน
พี่ก่อนเรียกอะไรพี่
ไม่ได้แล้วเหรอครับ
ไม่คือมันเป็นคือปัญหาคืออะไรรู้ไหมเขามาพูดว่า
มานี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
คือพี่ก่อนสอง
เราไปตกลงกับเขา
ฮะ
ตั้งแต่รอบที่แล้วที่เราจะตีกับนากาเขาบอกเขาจะถอยให้แล้วพอเรื่อง
550
ครับ
นากาจบเขาก็เลย มาต่อเลยไง เราก็พี่ก็ไม่รู้ว่าเราไปคุยอะไรกันอะ
ไม่เขาคุยกับผมว่าถ้าผมเลือกตีกับนาแกไอ้นากาเขาจะไม่ตีผม
ใช่เหรอ
ใช่ครับเขาคุยกับผมอย่างนี้
ใช่แต่ว่ามันดันไปมีเรื่องขโมยรถไงแล้วก็มีเรื่องไปห่อ
เอางี้เราลองคุยกับเขาดูไหมเราลองคุยกับเขาไหมจะได้เรียกเข้ามาหลังประเทศ
ผมคุย
ตอนลอง
ลี
กับตู้ผมคุยไปแล้วครับแต่ตู้บอกว่า
คุย
เรา เขาบอกว่าผมให้พี่ต๊อดมา3-4 ครั้งแล้วเดี๋ยวเนี่ยน้องผมอะผมให้ได้แต่ว่าน้องน้องเขาจะคิดยังไงอะให้ตลอดแล้วมันก็เป็นแต่แบบเดิมอะครับ
อือฮะ
ก็เห็น
เขาบอกต้องมีสั่งสอนกับแลกวัดคอยกันหน่อยอะ
เมื่อคืนพี่เปาก็ไปคุยกับตู้นะไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างลองคุยกับพี่เปาดูยัง
ยังนะครับยังไม่เจอเขาผมเข้ามาครับ
ลองคุยกับแกดูอะเพราะว่าเมื่อคืนแกมาคุยกับ
เบ็ดเสร็จพอจะรู้ไหมครับว่า
ตู้มา
หนี้ของผมทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
เรื่องนี่เองที่สภา
มีไหม
เจมากับเพราหน่อย
เดี๋ยวถ้า
ครับ
คือตอนเนี้ยเองอยู่ในสถานการณ์ค่อนข้างลำบากเดี๋ยวเลื่อนให้
คมครับ
เพราะแก๊งอื่นเขาไม่มีใครไปหาเรื่องมันเองเลย
ครับ ช่วยหน่อยนะครับสนับสนุนหน่อยนะครับ
ก็เอาง่ายๆอ่ะ ไอ้30 ล้านบ้านที่ทางเราหรือว่า30 กว่า
30 ล้านประมาณนั้น
ประมาณ 30กว่า
30 ประมาณ
เดี๋ยวเองไปเคลียร์หนี้เก่าให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวเองค่อยมาคุยเรื่องระยะเวลาผ่อนผันใหม่
ครับ หนี้เก่าไม่พอเดี๋ยวหนี้ใหม่กำลังจะงอกเนี่ยครับเป็นวัยรุ่นพันล้านเนี่ยครับ
นี่ นี่เท่าไหร่อ่ะพี่
เยอะอยู่อะน้องเอ้ย
50ล้านละ 50 ล้านแล้วน้องเอ้ย
มันมีแก๊งแบบ
ตัดไอ้ตรงนี้ทิ้งไว้ก่อน
มันมีแก๊งไหนมาแล้วเป็นหนี้แบบเยอะอย่างนี้ไหมครับหรือว่าเป็น
ช่วย
มันแก๊งแรกเลยครับ
แต่ว่าต้องบอกก่อนว่ามันมีแก๊งหนึ่งก่อนหน้าเองเนี่ย คือจมหนักกว่าเองเยอะ โดนแบบโดนชิบหายโดนวนแบบเหมือนลงแขกอ่ะ
โอ้โห
มันชื่อกากีนัง แต่มันสู้นะมันฟื้นขึ้นมาเป็นแบบ
เราผ่านไปได้เว้ยเพื่อน
เป็นเด็กแบบเฟี้ยวเลยอ่ะคือเฟี้ยวจัดเลย
โอเคครับ
เอา30 ล้านอ่ะไอ้ต๊อดเดี๋ยวไว้ค่อยคุยไปเคลียร์หนี้เก่าให้จบก่อน
ไอ้หวังพี่ต้องการตัวหวังดีจีแล้วอะ
เหี้ย โคตรจี้เลย
1476โอ้โห
ซองเปล่าชัด
เอารู้ได้ไงอ่ะมันมีบอกด้วยเหรอครับว่า
บอกมาอะไร
เดี๋ยว
มันจ่าหน้าซองเลยครับ
ขอโทษครับ
ยืมมา10 ล้าน
ไม่เป็นไรเอาซองหนึ่งก็ตั้ง100 บาทแล้วไง
โดนดอกด้วย
ครับ
ดอกไป50 ล้านแล้ว
ไม่คือรวมกันอะรวมทั้งของสภา
คือเลยเหรอ
น่าจะเวลาน่าจะ3 ล้าน
เที่ยงคืนเลยเหรอ
เดี๋ยวเราไปเก็บรถ
มันก็จะมีคูณเป็น50แล้ว
ก็รวมกันนะก็หักลบกบหนี้ว่าน่าจะประมาณ50โดยประมาณนะ
ฮัลโหลครับผมตมตรงนี้ได้ไหมครับเพราะว่าผมต้องไปงาน
ได้ครับได้
ระวังตัวสาย
อะไรจะเข้ามาต่อไหมจะเข้ามาคุยกับตู้ใหม่ไหม
น่าจะค่ำๆแหละครับผมรอด้วย
อ๋อโอเคโอเค
ผมไปเคลียร์ข้างนอกกันครับพี่
โอเคได้เลยได้เลยโชคดีโชคดีน้อง
ครับครับ วิทวิทวิมีแฟนยังครับเนี่ย
กูนี่แหละ
เอาเหรอครับโจ้ครับเลี้ยวผิดซอย
ไอ้สัตว์วิดวิว
ไอ้มาลีนี่มันฮาดีนะมันน่ารักดีนะ
มึงดูดิมันจะไม่มีหนี้ได้ยังไงไอ้เหี้ย